てめえらは監督防止父ちゃんがイメージした過去の俺はもうこの先に行ってんだよ。
โอเคครับทุกคนก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับ 2K นะครับทุกคน ผมโหลดมาแล้วผมอัดมาแล้วคลิปหนึ่งนะครับคลิปเดียวกันเลย แต่พอดี ไฟล์พัง วันนี้ก็อยู่กับเซิร์ฟคาเรียกันอีกเช่นเคยนะครับ EP 4แล้ว วันนี้เราจะพาไป ขโมยน้ำมันกันดีกว่าทุกคน แต่ผมไม่รู้จักจุดฟอกนะครับก็ต้องขอไปด้วยนะครับถ้าวันไหนรู้เดี๋ยวจะเอามาบอกแล้วกัน เดี๋ยวเราพาไปจุดขโมยน้ำมันทำให้เป็น แล้วก็ทำน้ำมันให้เป็นลิตรแล้วก็พาไปขายกันดีกว่าทุกคนให้ได้เงินแดงนะครับ ถ้าทุกคน อยู่เซิร์ฟนี้แล้วทุกคนยัง ไม่รู้จักจุดฟอกทุกคนก็ควรจะเก็บเงินแดงเอาไว้นะ ควรจะเก็บเงินแดงไว้เยอะๆนะครับ เวลาเจอจุดฟอกทีไอ้เหี้ย ฟอกไม่หยุดอะ ฟอกแบบโอ้โห เชี่ยแล้วมันจะหมดไปทุกคน ทำไงดีทุกคน ผมไปเติมที่ไหนได้บ้างเมืองนี้ น่าจะไม่ได้นะ เมืองนี้น่าจะเติมไม่ได้นะ ไม่เป็นไรทุกคน คือเมืองที่ผมไม่รู้จักจุดเติม นะครับจุดแรกนะครับก็เป็นของประเทศ ตรงนี้ มาตรงนี้นะครับ ไปเรื่อยๆทุกคน ผมขี้เกียจอ่านแล้วตอนนี้แม่งไฟล์พัง ไปเก็บกันต่อเลยละกัน ไฟพังผมไม่อยากอัดอีกนะ เกลียด คือมันไกลด้วยไงทุกคนมันต้องว่ายน้ำไปอีกอะ ไกลมากเลย ให้ทันใจวัยรุ่นพี่น้อง <laughs> นี่ครับเราจะมาเจอจุดนี้นะครับจะมีหินอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคนเห็นเรือตรงนู้นไหมทุกคนนู่นอะปิงตรงนั้นอะ เนี่ยตรงสีขาวเนี่ยตรงที่ผมมาร์กไป นั่นแหละทุกคนตามผมมา แต่ผมพาไปเอาขโมยน้ำมันน้ำมันจะอยู่บนนั้นนะครับให้เราไปขโมย เราจะพูดเสียงเบาเพื่อ น้ำมันจะอยู่ตรงนั้นนะครับเราห้ามตกน้ำแถวนี้เด็ดขาดนะครับตกทีขึ้นไม่ได้นะครับต้องออกเกมเข้าใหม่เลยนะครับ แต่ถ้าใครที่ไปขโมยน้ำมันมาปุ๊บแล้วดาวติดอยู่ แล้วคุณก็ตกนี่คุณก็ต้องออกเกมเข้าใหม่คุณก็เซ็ตเรียบร้อยทุกคน คุณก็เข้าคุกแค่นั้นแหละจบ เข้าคุกอย่างเดียวไม่พอเฮียโดนปรับเงินด้วย <laughs> ตามมาเลยทุกคนตามมาตามมา ตามมาเลยน้องๆหนูๆ <laughs> คลิปนี้ทุกคนอาจจะดูว่าผมรีบนิดนึงนะครับ เพราะว่ากูอัดไปแล้วรอบหนึ่งเกือบ20 นาที ไฟพัง พระเจ้า ไม่เป็นไรทุกคน ผมทำเพื่อคนดูได้เลย ผมทำเพื่อคนดูได้ ผมจะบอกไว้เลยนะการสังเกตการมาทำงานแบบนี้ สังเกตตำรวจได้ดีๆครับมันจะขี่เครื่องบินมามันจะขี่เฮลิคอปเตอร์มาทุกคนจะได้เสียงใบพัดแบบ ได้เสียงเฮลิคอปเตอร์เสียงไงวะไม่รู้กัน <laughs> เสียงเฮลิคอปเตอร์ทุกคน เป็นเสียงไงวะ ต่อเลย นี่ครับทุกคนมามันก็จะมีตรงนี้ครับแล้วก็บันไดนะครับ ทุกคนกดไอ้ปุ่มว่ายน้ำ2 ครั้งปึ๊บ โอ้ยตกน้ำไปแล้ว กดปุ่มว่ายน้ำ2 ครั้งนะครับ แล้วเราก็ขึ้นมานะครับแล้วเราก็เข้าไปในช่องนี้นะครับช่อง เข้าไปเรื่อยๆนะครับทุกคน งานนี้ต้องเวล3เท่านั้นนะงานผิดกฎหมายต้องเวล3ขึ้นไปนะครับ ฝั่งนี้ก็ได้นะครับฝั่งนู้นก็ได้ขึ้นฝั่งไหนก็ได้แล้วแต่ทุกคนเลย ขึ้นฝั่งไหนก็ได้แหละ ใช่มันขึ้นฝั่งไหนก็ได้ เข้ามาทุกคนทุกคนก็จะเห็นประตูตรงนี้นะครับเข้าไป แล้วก็เข้าไป แล้วก็เข้าไป มันจะมีทางเลี้ยวอยู่นะครับ แล้วก็เลี้ยวฝั่งนี้แล้วก็ไปเลี้ยวฝั่งนี้ นี่นะครับแล้วก็กดตัว N ตรงนี้นะครับ ผมสอนงงไหมทุกคน ผมไม่รู้ตัวเองว่าผมสอนงงไหมทุกคน ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ผมมีอยู่เท่าไหร่วะ เอ้ยผมมีอยู่10แล้วนี่หว่า ผม ทุกคนมากดตรงนี้นะครับจนแล้วแต่ทุกคนจะเอาเท่าไหร่นะเอา ให้เกิน10แล้วกันเลย เพราะว่า10ถังมันจะได้1 ลิตรนะครับ ทุกคนจะเอา100ถังก็ได้จะได้10 ลิตร100ถังจะได้10 ลิตร แล้ว100ถังมันจะได้10 ลิตรใช่ไหมทุกคน แล้วอะไรวะ แล้ว10ถังอ่ะไอ้10 ลิตรอ่ะ มันจะได้10,000เงินแดงอ่ะ10,000เงินได้เยอะอยู่นะ เงินแดงอ่ะทุกคน ผมมี10ถังแล้วผมมาสอนเฉยๆ ผมขอไม่ทำแล้วกัน ผมได้มาแล้ว10ถังแล้วเราก็จะมาจุดตรงนี้ จุดนี้นะครับ นี่ อาจจะไกลนิดหนึ่งผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมมาแชทมินไงทุกคน มันมีทางเข้าหลายทางอยู่นะเนี่ย ไปจุดที่เรามาร์กไว้นะครับ อุ้ย เชี่ย <laughs> เชี่ยเชี่ยเลย เชี่ยเลย <laughs> เชี่ยเลย เอาไปไหนวันนี้โอ้โห จบละ โอ้ยหาทางขึ้นไม่ได้สักกระเทีย ทีนี้มาตรงจุดตรงนี้นะครับแล้วก็กด N นะครับ กด N ปึ๊บ10ถังจะได้1ลิตร นะครับทุกคน ผมทำมา11ถังนะครับอีก1ถังนึงทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้นเลย นะครับ เดี๋ยวผมกดอีกอันหนึ่งไม่ได้ใช่ไหม เพื่อการประหยัดน้ำมันนะครับผมจะกลับมาสนามบิน ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่า นี่ทุกคนจุดขายมันอยู่ตรงนี้ตรงไหนว่า อยู่ตรงนี้จุดขายมันอยู่ตรงนี้นะครับโคตรไกล เดี๋ยวมันอยู่ใกล้จุดเกิดฝั่งนี้นะครับแต่ผมจะบินไปแล้วกันนะ What the fuck เดี๋ยวเราจะมาบินดีกว่า เพื่อการ เสียน้ำมันไม่เยอะ หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เปิดเข็มน้ำมันไว้ โอ้น้ำมันเลย6แล้วทุกคน เรารีบไปดีกว่า คันนี้วิ่ง200เลยนะ ถ้าไปแต่งก็จะวิ่ง300แต่มันแต่งไงนี่สิผมก็ไม่รู้เลย แอดมินเขาไม่ได้สอนแต่งอะแค่ แอดมินเขาแค่ดูว่าถ้าแต่งมันจะแรงแค่ไหน กับคลิปบอกเฉยๆแต่ก็เสือกไม่สอนแต่งไอ้เหี้ย เดี๋ยวเรามาบินดีกว่า เงินผมเหลือไง ใช้เงินไม่หมดมาบินเล่นดีกว่าทุกคน <laughs> ใช้เงินไม่หมดมาบินเล่นดีกว่า นี่ครับแล้วเราก็มาร์กจุดตรงนี้ไปใกล้ๆเลยนะเนี่ยโคตรใกล้เลย เดี๋ยวเราจะทับ VIP 1ไป รถเอารถยนต์ไปแล้วกัน น้ำมันเท่าไหร่วะเนี่ย คุณเราก็จะปลดล็อกเพื่อ ดูน้ำมันกันโอ้น้ำมันมันสามเท่ารถขนาดเลยวะ ใกล้ๆเลย แต่ทุกคนต้องหาทางเข้าให้เจอนะ ผมชอบลืมทางเข้ามันอยู่ไหนวะ เนี่ยทางเข้าอยู่ฝั่งนี้ ปึ๊บ แล้วเราก็มาฝั่งนี้นะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาตรงกล่องเอ้าไม่ใช่ตรงนี้เหรอวะ จะบอกว่าแอดมินย้ายออกตรงนี้ คิดว่าแอดมินย้ายซะแล้ว กดกระโดดนะครับแล้วก็กดขายน้ำมันเรามีหนึ่งอันนะครับ หนึ่งอัน1 ลิตรเราจะได้1,050ก็คือเงินแดงนะครับ นี่ เราจะได้มา1,050ถ้าเราทำ1,000ไอ้100อันเราจะได้10,000นะครับ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน ผมยังไม่ได้จุดฟอลครับถ้าผมรู้เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะเอามาบอกแล้วกันนะครับ บ๊ายบายเจ๊โก้